No, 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 no.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเซราะกราวบ่าวติงลี่นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับไม่ค่อยได้มาแกล้งนะครับ วันนี้นะครับจะมาแกล้ง เหมือนเดิมนะครับ แกล้งแฟนเหมือนเดิมนะครับ แฟนนอนอยู่ข้างในนะครับจำคลิปก่อนที่ติงลี่แกล้งได้ไหมครับ ที่เอาลำโพงนะครับไปเปิดนะครับที่นอนตื่นสายเอาลำโพงไปเปิดเสียงดังเปิดแต่ทีนี้ไม่ได้เอาลำโพงแล้วครับเอาตัวนี้ครับ มันคือ เดี๋ยวนะครับ โอ้ คือ ประทัดนะครับประทัด เดี๋ยวติงลี่จะไป จุดโยนใส่แฟนเลยครับ เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยว มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับผม ไปครับผม
No, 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 no.
เอาอีกเอาอีกลูกบอก
โอ้ย เมีย
<laughs> โดนไปหนึ่งดอก หนึ่งดอกจบ จบครับโดนไปหนึ่งดอก ผมนี่แหละโดนครับหนึ่งดอก เป็นไงบ้างครับ <laughs> โดนแกล้งบ่อยเป็นไงบ้างครับ อย่าตื่นสายวันหลังอย่าตื่นสาย ตื่นสายก็โดนนี่แหละ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามให้บ่าวติงลี่ด้วยนะครับผม ครับ